ถ่ายไปอย่างเงี้ยถึงจะเห็นเยื้องกันชัดเจน
นี่ครับ คือการเบี้ยวของมัน ฝั่งนี้จะเห็นชัด นี่ครับจะเหลื่อมกันอยู่ นะครับเราวิธีแก้ไข
วิธีแก้ไขก็คือ อันนี้ฐานล่าง เรา คลาย
เอ้ยอ๋อโอเค
เราคลายตัวนี้
คลายน็อตออกเบาๆ
ประมาณรอบนึงให้มันขยับตัวได้ไม่ต้องหมุนออกน็อตตัวนี้มันสั้นๆเอง ทีนี้เราจับดึงมาด้านซ้ายจับฮีเตอร์ดึงมานั่น
ฮีเตอร์
ดึงฮีเตอร์มา ล็อก
ดึงเสร็จแล้วก็ล็อก
ล็อกให้ตึงมือ ไม่ต้องเอาอย่างสุดแรงเกินไม่ต้องให้ตึงมือ ทีนี้ด้านบน เราก็ถอดนี่ออก แล้วก็คลายน็อตเหมือนกัน
คลายน็อตออก
ทีนี้ก็ ดึงเหมือนกันดึงมาด้านซ้ายตลอด
ดึงฮีเตอร์ไปด้านซ้าย
ดึงฮีเตอร์มาด้านซ้ายแล้วก็กดล็อก จังหวะที่เราหมุนเราก็ดึงไว้ด้วยนะ
จะดึงไปหมุน ด้วย
ดึงมาแล้วก็ล็อกให้ตึงมือ แน่นทีนี้เราก็ใส่เลย
ใส่กลับเข้าที่เดิม วิธีแก้ไขเบื้องต้นให้ลูกค้าแก้ไขได้เอง
สนิทเลยไหม
คราวนี้ไม่เบี้ยวละ ตรงกันละขอฝั่งนี้นะครับ ตรงละเรียบร้อย โอเควิธีแก้ไขเบื้องต้น C4 ไม่ตรง